ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ต้องแวะมาที่ Club House แหละครับ หลังจากที่แฟนคลับหลาย ๆ คนนะครับกำลังสนใจที่หารถแหละครับ ผมก็ต้องแบบต้องมาครับเพราะว่าผมมีเพื่อนผมคือครูเสกสินแหละครับ ก็เป็นขาประจำของที่นี่แหละครับ ก็ต้องมาครับว่าเห็นว่าได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราถามร้านนะครับติดตามครับครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูทางร้านนะครับบรรยากาศทางร้านเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีเบอร์ครับนี่ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับแล้วก็นี่พอดีมาเจอนี่ครับ
อ่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
นี่ครับสวัสดีครับผม
อ่าฮะ วันนี้มาดูรถเป็นรุ่นไหนไหมคะ
ก็สนใจอยากออกรถสักคันแหละครับ แต่ว่าช่วงนี้อยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหม
อ่าหนูดูจากสไตล์คุณพี่แล้วนะคะมันเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
ผมว่า
ตัว CT สีแดงค่ะสไตล์ UTK ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะอ่า
รู้ลงรู้แด ครับสวัสดีครับ
นี่
เดี๋ยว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 แนะแนะนำหน่อยครับชื่ออะไรนะ
ค่ะหนูเจอสไปซ์นะคะ
ชื่อสไปซ์
ใช่ค่ะเจอน้องสไปซ์ค่ะ
เซลเซลน้องสไปซ์ถ้าใครอยากจะมาดูรถที่ของเขาก็ค่อยมาถามน้องสไปซ์นะครับเดี๋ยวมาผมมาดูถามก่อนผมมาถามก่อน
นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัว CT หนึ่งสองห้าค่ะ เป็นตัวสีแดงค่ะโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ ถ้าคุณพี่ซื้อตัวสีแดงกับสีเหลืองค่ะ เรามีตัวอะไรของฟรีครับให้ค่ะเป็นการพร้อมเครื่องให้หนึ่งรายการเลยค่ะ
สีแดงกับสีเหลือง
กับสีเหลืองใช่ค่ะ
เฉพาะสีแดงกับสีเหลือง
ใช่ค่ะ
แถมเลยนะ
แถมการท้องเครื่องให้ค่ะ ของจีครับค่ะ
แถมอะไรนะการ์ด
การท้องเครื่อง
ทองเครื่อง ซึ่งราคาปกติราคาเท่าไหร่
ค่ะหลักพันเลยค่ะ
พันพันสามพันสามพัน
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงอ๋อแล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่ะปกติมันมันเหมาะสำหรับ
ใช่ค่ะน้องสำหรับลุยๆค่ะ
คนเดียว อ๋อลุย
น้องคนเดียวค่ะ น้องลุยน้ำลุยโคลนได้นะคะเพราะว่าน้องยกสูงค่ะ
มัน แล้วมันรับประกันยังไงบ้างประกัน
อ่าประกันก็
หมายถึงว่า
ตามหนึ่งกิโลให้หนึ่งปีค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แบบพวกบำรุงรักษาอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คือโปรโมชั่นของของเขาคันนี้ราคาอยู่ที่
ราคาเงินสดน้องอยู่ที่แปดหมื่นแปดเก้าร้อยนะคะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นแปดเก้าร้อย
แปดหมื่นแปดเก้าร้อยบาทไม่แพงครับ ถ้าดูจากตัวทรงนี่ไม่แพงครับไม่แพงสำหรับผมนี่
นอกจากนี้เราทางร้านเรายังมีฟิล์มในพรบให้ด้วยนะคะ
สบาย
แล้วก็ฟิล์มเซอร์สกินอีกหนึ่งตัวเลยค่ะ
มีพรบ อีกตัวอีกโอ้โหตอนนี้มีจัดโปรแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่า ถ้าเป็นฟิล์มในพรบกับเซอร์สเก็ตทุกสีเลยค่ะ
อ๋อทุกสี
ใช่
อ๋อ แต่ว่าโทนนี้คือสีแดงนี่คือ
สีเหลืองกับสีแดงค่ะ
สีเหลืองกับสีแดงนะครับซึ่งซึ่งก็มันมันมีรถหลายคันนะแต่ว่า ตอนนี้คือจัดโปรโมชั่นนะครับผมยังไงคุณไหนที่สนใจก็ มาติดต่อที่ขับเฮาที่กับน้องสไปก็ได้นะครับ
inbox ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวสมมติผมผมผมไม่ดูคันอื่นนะครับเพราะผมได้เก่าคันนี้แล้วว่า
เออพอเลยค่ะ
จัดโปรครับไม่แพงครับแปดหมื่นกว่าบาทครับ
อยู่ตรงไหนนะครับ Club House เนี่ย ที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อ่าหน้ารถไฟค่ะฝั่งนี้ก็ได้ค่ะค่าเกียรติเสนอสาขาใหญ่เลยค่ะ
เออลืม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 ถามน้องเขาอันนี้นะหมายถึงว่ามาจัดเป็นถ้าเกิดเรามีเงินสดเราจัดเป็นเป็นผ่อนได้ไหมว่า
อ๋อได้ค่ะลูกค้าเรามีเงินผ่อนด้วยนะคะ
เออ
เป็นเอ่อไฟแนนซ์ภาษีกระซังมิตค่ะ
อืม
อนุมัติง่ายค่ะ
อืมอนุมัติง่ายเนาะก็ใครที่สนใจ ถ้าเกิดต้องวางประจำยังไง ถ้าเกิดจะซื้อตัวนี้
อ่าออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้
ศูนย์บาท
ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ
ไม่ต้องมีคนค้ำอีกศูนย์บาทก็ออกได้
ใช่ค่ะ
อืมยังไงก็ วันนี้เป็นคนคนถ่ายคลิปเป็นค้ำให้ผมเลยนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำหรอกไม่ต้องค้ำหรอกโอเคนะครับยังไงก็นี่แหละครับกับ Club House กับรถอะไรนะชื่ออะไร
CT
ฮอนด้าซีทีหนึ่งสองห้าค่ะ
Honda CT หนึ่งสองห้าต่อไปทำคลิปน้องสิไปนะครับผม
อืมอืมครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาที่ Club House แล้วครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรสวัสดีครับ ผมชื่อขับเฮาครับอะไรครับ น้องขับเฮาครับมาทำไมลูกอ๋อมาขายรถครับโอเคครับเอามาขายรถนะครับ เอากี่คันมาลูกคนนี้จะขายกี่คันผมขายไปแล้วครับสิบคันครับผมขายได้สิบคันแล้วครับผมโอเคนะครับยังไงก็แนะนำให้มาซื้อกันเยอะๆใช่ไหมครับยังไงก็มานะครับนะครับโอเคโอเคขับเฮาครับ
อืมครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ
เพื่อนผมเพื่อนผมผมผมขับเฮาขับเฮา.